ไหนไหนสตูลของแม่อยู่ไหนนะ สตูลของแม่อยู่ไหนเอ่ย สตูลอยู่ไหนอะตาเอ <laughs> ลูกสาวนะคะลูกสาว ลูกสาวสตูลของเรานางเล่นซุกซนค่ะนางเล่นซุกซนซ่อนแอบแม่ ซ่อนแอบแม่แล้วก็ นี่ก็สายฟ้าของเรา วันนี้สายฟ้าขาเจ็บใช่ไหมลูก ฮะ เน่ เน่เน่ทองพูนทำพี่เขาได้ยังไงลูก ฮะ ทองพูนทำพี่ทองแท่งได้ยังไง ไม่เอาไม่ทำพี่ทองแท่งลูกไม่ยุ่งกับพี่ทองแท่งพี่ทองแท่งไม่แข็งแรงนะลูกนะ เออหนูเกเรไม่ได้ลูก คนเกเรอยู่ในกรงนะ เนี่ยค่ะตัวตึง สายฟ้าเป็นยังไงลูกวันนี้สายฟ้าขาเจ็บนะคะ ขาข้างขาหลังข้างขวาเจ็บค่ะเดี๋ยวแม่กิ่งก็จะพาน้องไปหาหมอเนาะ เดี๋ยวจะพาไปหาหมอครับ ไปโดนอะไรมาฮะ คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ากระโดดโลดเต้นเนี่ยค่ะ กระโดดโลดเต้น แม่จับดูเฉยๆลูกแม่จับดูเฉยๆแม่จับดูสายฟ้าเฉยๆลูกแม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มีแม่กิ่งให้กินยาแก้อักเสบไปบ้างแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังกระเพกอยู่ก็เลยว่า เดี๋ยววันนี้จะพาไปหาหมอ แม่กิ่งเห็นน้องเดินกระเพกตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วเนาะ ก็เลยเอาน้องเข้ากรงไว้ก่อนค่ะเมื่อคืนนี้ ให้อยู่ในกรงก่อน ก็น่าจะเป็นสไตล์เขาอะค่ะกับน้องๆน่าจะกระโดดวิ่งกระโดดโลดเต้นกัน ขาก็น่าจะไปฟาดกับอะไรสักอย่างหนึ่งเผลอๆอาจจะฟาดกับบันไดด้วยใช่ไหมลูก ฮะ เผลอๆขาจะฟาดกับบันไดด้วยสิกระโดดโลดเต้นยงยงยงเนี่ย พุงห้อยๆเนี่ยพุงห้อยๆเนี่ย ทำเป็นนอนอ้อยส้อยนะทำเป็นนอนอ้อยส้อยนะ พ่อพ่อแม่ท่านใดเมตตาสายฟ้าก็สนับสนุนค่ารักษาของสายฟ้ามาได้นะครับ ตอนนี้บ้านเรามีแต่ มีแต่เรื่องวุ่นๆเลยครับ มีแต่เรื่องวุ่นๆให้แม่ปวดหัวเลยครับ พี่ถุงทองก็ยังไม่หายดีสายฟ้าก็มาเป็นต่ออีกครับ แม่ก็ไม่รู้จะทำไงแม่ก็ต้องรบกวนพ่อพ่อแม่อีกแล้วครับ ข้างนี้นะคะ ขาข้างนี้นะคะที่ ที่เขาเจ็บเนาะ ที่เขาเจ็บ เพราะว่าเวลาเขาเดินเขาจะกระเพกกระเพก คงต้องไปเอ็กซเรย์ดูค่ะ คงคงต้องให้คุณหมอเอ็กซเรย์ดูว่า เป็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงเรามาดูกันนะคะว่าเวลาเขาเดินเป็นยังไง เดี๋ยวรอดูไปนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเขาเดินเขาจะเดินกระเพกกระเพกแบบนี้ค่ะ คิดว่าน่าจะเจ็บอยู่เหมือนกัน เห็นลูกเป็นอย่างนี้ก็ตกใจเหมือนกันนะคะ ว่าเอ๊ะ ตอนแรกก็ยังไม่เห็นเขาหรอก แต่ตอนหลังมาเมื่อคืนนี้ตอนใกล้ๆจะขึ้นนอนก็พอดีเห็นเขา ว่าเอ๊ะทำไมสายฟ้าไม่ค่อยเดิน ไม่ค่อยวิ่งเล่นอย่างแต่ก่อน ก็เนี่ยค่ะ ก็เลยต้องเอาใส่กรงไว้เนอกเมื่อคืนนี้ ยังเดินเยอะไม่ได้นะคะ ยังเดินเยอะไม่ได้ แล้วก็น้องๆก็จะป้วนเปี้ยนค่ะ น้องๆเขาก็จะป้วนเปี้ยนเขา น้องก็อยากเล่นด้วย ใช่ไหมลูก น้องอยากเล่นด้วย พี่สายฟ้าเป็นอะไร ใช่ไหม นั่งพุงห้อยโชว์พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้ผมเดินไม่ค่อยได้ครับ ผมขอนั่งโชว์ครับ นั่งโชว์พุงครับ สายฟ้านั่งโชว์พุงครับ อันนี้คือน้องๆเขาแต่งตัวให้นะคะ น้องๆเขาก็จะคอยห่วงพี่เขาเนาะ เขาก็จะคอยห่วงพี่เขาก็จะคอยแต่งตัวให้พี่เขา เขารักพี่เขาค่ะ เขารักพี่เขา ดูความน่ารักมุ้งมิ้งของพวกเขาพี่น้องไปนะคะ สายสายทานเนี่ยเขาจะแบบอยากอยากเล่นอยากพี่เขานะคะ แล้วก็ดูข้างหลังดูสตูลของเราอุ้ยดูสตูลของเรากำลังเล่นกับสตางค์นะคะ แล้วมุมนี้ก็จะเป็นสายทาน สายทานอยากแต่งตัวให้พี่สายฟ้า แล้วก็จะอ้อนพี่สายฟ้า เผลอๆอยากกินนมพี่สายฟ้าด้วยมั้งน่ะ เออเออดู <laughs> มีกดหัวพี่ไว้ด้วยนะคะ คนสวยของแม่ลูก ฮะ สตูลก็เหมือนกันนะ สตูลอย่าวิ่งซุกซนมากนะลูกนะรู้ไหม ฮะ เวลาวิ่งน่ะไม่ดูอะไรเลย วิ่งกุ๊กกุ๊กกุ๊ก เดี๋ยวขาเจ็บเหมือนสายฟ้านะลูก เสือน้อยนี่ก็ซุกซนไม่เบานะคะซุกซนไม่เบาเหมือนกันก็เขาจะส่วนมากก็ชอบวิ่งเล่นแข่งกันกับพี่เขาอะค่ะกับสายฟ้าเนาะ กับสี่ลูกสี่กุมารของเรา โตแล้วก็แขนขายาวแล้วก็วิ่งกันกระโดกกระโดกกระโดกค่ะสนุกสนานพวกเขา เขาวิ่งเล่นกันอย่างมีความสุขมากค่ะ ไหนจะวิ่งหลังกงไหนจะวิ่งขึ้นบันไดลงบันไดแล้วก็วิ่งในบ้านเนี่ยค่ะ